เกียรติภูมิเจริญ ประธานสภาเทศบาลเมืองพระพุทธบาทเป็นอย่างสูงค่ะที่ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลในครั้งนี้นะคะ ลำดับต่อไป คณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านชนัทนันทปัญญา รองนายกเทศมนตรีเมืองพระพุทธบาทให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลในครั้งนี้ค่ะกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ ขอกราบอาราธนาพระครูพิหารธรรมประสุทธิ์ เจ้าอาวาสวัดตอยางเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบอาราธนาด้วยความเคารพค่ะ ทางเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณท่าน รองชนะนันทปัญญารองนายกเทศมนตรีเมืองพระพุทธบาทเป็นอย่างสูงนะคะให้เกียรติขึ้นทอดผ้าในครั้งนี้ค่ะ ลำดับต่อไป เรียนเชิญพันตำรวจเอกกล้าหาญโชคพิพัฒน์ไพบูลย์ รองผู้การจังหวัดนครนายก ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลค่ะกราบเรียนเชิญค่ะและ ขอกราบอาราธนาพระครูโสพลพัฒนานุกิจเจ้าวาดวัดหนองโดน ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบอาราธนาด้วยความเคารพค่ะ